ครับ ครับผมยินดีต้อนรับเลยครับโรงเรียนวัดบางเตยนอกนะครับยินดีต้อนรับท่านอาจารย์ก่อนทั้งสามท่านเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อาคารนี้เป็นห้องปฐมวัยนะครับ ชั้นอนุบาลสามนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับของสพทแต่อาคารนี้มี จุดหนึ่งที่อยากพัฒนาเพิ่มเติมก็คือเรื่องของต่อชานระเบียงออกไปมุงหลังคาตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้จะมาทำกิจกรรมด้านนอกนะครับหนึ่งร้อนสองถ้าฝนตกก็ทำไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้กำลังหางบสนับสนุนอยู่จากภายนอกนะครับ
รวมทุกชั้นเนี่ยตอนนี้มีนักเรียนกี่คนคะท่านผอ
ทั้งทั้งโรงเรียนไหมฮะ
ค่ะ
ทั้งโรงเรียนตอนนี้เกือบสี่ร้อยครับสามร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
โอ้
จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นไหมคะแต่ละปี
เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้น
อ๋อ
อันนี้เป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นเด็กโตครับป สี่ ห้า หก นะครับก็ส่วนมากจะใช้ ห้องเรียนครบทุกห้องนะครับ สำหรับอาคารนี้นะครับก็จะเป็นอาคารที่ได้งบมาจากอบจ.ปทุมธานีนะครับสร้างสามชั้นเราก็ใช้ทุกห้องเรียน นะครับโดยเฉพาะชั้นสองเนี่ยจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์และก็ห้องสมุดนะครับทางห้องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับก็จะเน้นการสอนวิทยาการคำนวณให้กับนักเรียน คอมพิวเตอร์เพียงพอครับแต่เรากำลังของบคือขอเครื่องใหม่อยู่จากอบจ.นะครับทั้งหมดในโครงการของอบจ.จะได้มาเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดเครื่องที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นักเรียนทุกคนมีความสุข happy ในการเรียนคอมพิวเตอร์เพราะเป็นครูที่จบคอมพิวเตอร์มาโดยตรง
อืม
ห้องสมุดนี้เราได้การสนับสนุนจากบริษัทอันนี้คือจะสนับสนุนให้เราทุกปีนะครับหนังสือแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมมีโครงการให้เด็กรักการอ่านนะครับคือได้ใช้ห้องสมุดตั้งแต่ชั้นประถมวัย
ค่ะ ค่ะ
จนถึงป หก ผมให้ทุกชั้นเข้าใช้ห้องสมุดทุกสัปดาห์นะครับมีตารางชัดเจนนะครับเป็นห้องสมุดที่สะอาดร่มรื่นนะครับเขาเรียกว่าห้องสมุด สาม ดี มีบรรณารักษ์ดีหนังสือดีแล้วก็สภาพแวดล้อมบรรยากาศดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารเริ่มแรกนะครับนะเป็นอาคารตามอนผ้าอุทิศก็คือเป็นนามสกุลของผู้ที่บริจาคที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ร่วมสร้างอาคารนะครับให้กับเรานะครับเดี๋ยวผมจะเชิญท่านอาจารย์ไปดูที่โรงอาหารดีกว่าครับเพราะว่าเรา
ค่ะค่ะ
มีมาตรการป้องกันโควิดอย่างไรนะครับ ตามมาตรการสบคจังหวัดกำหนดนะครับเราก็ได้ มีฉากกั้นเด็กจะสลับทานข้าวเนื่องจากเด็กเราเกือบสี่ร้อยคน
ค่ะ
เราปฐมวัยจะทานก่อนนะครับ
ค่ะ
เลทกันประมาณคนละยี่สิบนาที พอปฐมวัยเสร็จก็เป็นป หนึ่งถึงป สาม นะครับหลังจากนั้นก็เป็นป สี่ถึงป หก สถานที่เลยเพียงพอนะครับ
ค่ะลำดับแรกนะคะอยากจะรบกวนถามท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะว่าในปัจจุบันนะคะโรงเรียนวัดบางเตยนอกนะคะประสบกับสภาพปัญหาในการจัดการศึกษาอย่างไรบ้างคะ
เรียนอย่างนี้เลยนะฮะว่า หลังจากที่โรงเรียนนะครับหยุดนะครับไม่ได้เปิดแบบ onsite นะครับเราเรียนแบบออนไลน์หนึ่งปีการศึกษาเต็มๆนะครับไม่ได้เจอสังคมไม่ได้เจอครูเจอแต่แบบออนไลน์นะฮะพอเปิดมาผลกระทบเยอะมากนะครับกลายเป็นว่า ภาวะถดถอยทางการเรียนนะครับแล้วเราเรียกทั่วไปว่า learning loss นะครับซึ่งเปิดมาสัปดาห์แรกนะครับเราก็ให้ครูทุกคนนะครับตั้งแต่ประถมวัยถึงป หก คัดกรองนักเรียนนะครับโดยใช้แบบคัดกรองปฐมวัยแล้วก็ใช้แบบพัฒนาการดูพัฒนาการของเด็กดูพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือปรากฏว่าเราพบภาวะถดถอยทางการเรียนของนักเรียนเรานะครับ ประมาณสี่สิบแปดคน ถือว่าเยอะมากภาวะการคิดเลข ถดถอยลงนะครับสูตรคูณไม่ได้ตามด้วยเรื่องของทักษะการอ่าน อ่านจับใจความอ่านสรุปความนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการอ่านง่ายๆ นะครับยังติดขัดเราจึงมีโครงการพัฒนานักเรียนนะครับแก้ปัญหาโดยให้ครูสอนซ่อมเสริมให้กับเด็ก ทุกคนนะฮะไม่ใช่เฉพาะสี่สิบแปดคนทุกคนนะครับทั้งโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับถึงป หก เลยปรากฏว่ามีการสอนซ่อมเสริมพัฒนาการเด็กดีขึ้นจากการประเมินรอบที่สองที่ผ่านมานะครับสี่สิบแปดคนตอนนี้พัฒนาการดีขึ้นและลดเหลืออยู่ที่ต้องพัฒนาต่อเนื่องคือสิบสี่คน
อืมแล้วถ้าเป็นในมุมของปัญหาทางด้านบุคลากรหรือว่าการบริหารจัดการนะคะมีบ้างไหม
มีครับมีก็ถ้าเป็นบุคลากรใช่ไหมฮะก็จะติดขัดในเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยี นะครับเพราะว่าครูหลายท่านไม่ได้จบด้านคอมพิวเตอร์มาเทคนิคง่ายๆก็คือจะให้ครูที่จบคอมพิวเตอร์มาสอนให้สอนอบรมให้ใช้สื่อเทคโนโลยีในเรื่องของการเรียนออนไลน์การใช้ YouTube นะครับเพื่อสอนเด็กตอนโควิดนะฮะแต่หลังจากนั้นเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เอาครูเข้ามาอบรมให้ความรู้นะครับก็ครูก็มีการพัฒนาการดีขึ้นในทุกด้านนะครับช่วงแรกก็คือเราขาดครู ครูไม่ครบชั้นเรียนนะครับครูคนหนึ่งจะจะสอน สัปดาห์หนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบชั่วโมง ซึ่งเยอะมากนะครับนะไม่ครบชั้นแต่ตอนนี้ปัญหาการจัดการเบาลงแล้วก็แทบจะไม่มี นะครับก็คือหมายความว่าเราได้ครูมาเพิ่มอีกสี่อัตรา ซึ่งเพียงพอกับความต้องการและก็สามารถพัฒนาเด็กได้ดีขึ้นนะครับ
ท่านผู้อำนวยการอยากให้ทางมหาวิทยาลัยนะคะ สนับสนุนในเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็แต่เดิมมหาวิทยาลัยก็สนับสนุนมาดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งนะครับคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาอบรมให้กับครูที่โรงเรียนใช่ไหมครับในเรื่องของการเขียนแผนการสอนนะครับส่งเสริมให้เด็กนะครับเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักนะครับนะสถานศึกษาอยู่ดีมีสุขอะไรประมาณนี้นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือส่งเสริมในเรื่องของการสร้างสื่อนะครับมัลติมีเดียโดยใช้ iPad นะครับผลิตสื่อการสอนซึ่งอันนี้จะตอบโจทย์ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางที่ส่งเสริมได้ดีมาก สิ่งที่ผมอยากให้ได้รับการสนับสนุนครั้งต่อไปใช่ไหมก็คือจัดมีการอบรม Active Learning ให้ให้มากยิ่งขึ้น อีกอันหนึงก็คือการเขียน coding นะครับสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีว่าการท่านให้ความสำคัญมากกับทุกโรงเรียน ผมก็เลยอยากให้ทางมหาวิทยาลัยเข้ามามีส่วนเติมเต็มตรงนี้ถึงจะเคยอบรมไปแล้วอยากให้เพิ่มเติมอีกนะครับมีกิจกรรมเหล่านี้เข้ามาอีก ครูเราก็จะได้เอาไปใช้กับเด็กให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะจากที่มหาวิทยาลัยได้ลงมาในการยกระดับการศึกษาของโรงเรียนนะคะถ้าอยากให้ท่านผอเนี่ยช่วยกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่ท่านผอได้เห็นในเรื่องของการพัฒนาหรือการเปลี่ยนไปของโรงเรียนนะคะลองเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
เป็นการตอบโจทย์ว่าการที่มหาวิทยาลัยสนับสนุนโรงเรียนสนับสนุนครูใช่ไหมฮะแล้วครูเอาไปใช้หรือไม่ตอบไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมนะครูผมนำไปใช้สอนทุกคน การเขียนแผนการสอนนะครับ จี แพท ห้า Step Model ทั้งหลายครูก็เอาไปใช้สอนในห้องซึ่งผมเนี่ยเข้าไปนิเทศครูทุกคนร้อยละร้อยนิเทศทั้งชั่วโมงนะฮะนิเทศการสอนดูว่าสิ่งที่มหาวิทยาลัยสอนเรามาอบรมเรามาแล้วครูเอามาใช้จริงไหมปรากฏว่าเขาใช้เทคนิคเหล่านั้นในการสอนได้ดีจริงนะครับน่าชมเชยเป็นตัวอย่างกับโรงเรียนข้างเคียงได้นะครับ
ก็ตอนแรกจาก คุณครูก่อนเลยนะคะก็คือคุณครูได้ไปอบรมนะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของการเป็นพลเมืองก็คือสร้างนวัตกรรมนี่แหละนะคะเสร็จแล้วคราวนี้ก็เลยสนใจก็เลยกลับมาปรึกษาท่านผอว่าเอ๊ะโรงเรียนเราเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้นะเรามาใช้นวัตกรรมอันนี้ดีไหมเพื่อให้โรงเรียนเราเนี่ยแก้ปัญหาท่านผอก็เลยโอเคให้ทำพอทำเสร็จในเรื่องของกรในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นครูเอกภาษาไทยของโรงเรียนที่ทำให้ภาพวาดนะคะก็จะวาดให้ครูศิลปะเป็นคนทำให้ก็คือนวัตกรรมนี้ไม่ใช่แค่ครูคนเดียวที่ที่ลงมือทำจะมีครูภาษาไทยช่วยกันแต่งช่วยกันเกาแล้วก็จะมีครูเอกศิลปะช่วยกันวาดภาพก็คือช่วยกันทั้งโรงเรียนก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของโรงเรียนที่อยากให้โรงเรียนเราแก้ปัญหาชิ้นนี้ไป
Active Learning เนี่ยจะใช้ได้ดีในของกลุ่มสารวิทยาศาสตร์เนาะเด็กจะได้ลงมือทดลองเด็กได้ทำอย่างเงี้ยค่ะแต่ในส่วนของถ้าจะเป็นแบบอย่างสังคมหน้าที่พลเมืองหรืออะไรเงี้ยค่ะพอจัดกิจกรรมแบบเนี้ยค่ะให้เด็กได้ดูนิทานที่เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีขยะให้เด็กได้แยกจริงๆหรือได้ลงมือปฏิบัติจริงอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้องชอบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะเปิดไปเนาะเป็นเป็นกลอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาอ่านพอเขาเกิดความเข้าใจแล้วนอกจากเขาจะ บอก คนรอบข้างเนี่ยค่ะแล้วก็ไปต่อยอดไปจนถึงครอบครัวถึงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไงก็พวกเราก็ขอเป็นตัวแทนของทางมหาวิทยาลัยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ผลักดันคุณครูให้เข้าร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะคะรวมไปถึงว่า
ครับผม
เอ่อทุกครั้งที่เรามีการขอความร่วมมือนะคะทางเรียนก็ไม่เคยปฏิเสธแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ยังไงก็พวกเราก็หวังว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากทางโรงเรียนอย่างนี้
ครับยินดีมากเลยครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ด้วยนะครับผมที่มีโครงการดีๆแบบนี้หวังว่าต่อไปในอนาคตนะครับทางมหาลัยก็ยังสนับสนุนทางทีมงานของโรงเรียนวัดบางเตยนอกเสมอนะครับ
ต่อไปนะคะ ได้ยินดีค่ะค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับผม